โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาแกะ ID เก่านั่นเองนะครับ ก็เป็น ID Free Fire อันเก่าของผมนะครับ ทุกคนก่อนอื่นก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู ID เก่าของผมที่ผมจะเอามาแกะนะครับ ทุกคนก็เล่นเมื่อ2-3 ปีที่แล้วนะครับก็ คือผมก็เลิกเล่นได้น่าจะปีหนึ่งได้นะไม่งั้นก็ 11 เดือน ไม่งั้นก็ 5 เดือนนะครับ ทุกคนพอดีมือถือผมพังเลยเลิกเล่นนะครับ ID ก็ตามนี้นะครับทุกคนเป็น ID ตัวนี้เลยที่ผมจะมาแกะนะครับ ก็ ตามนี้เลยนะครับ ชุดก็มีเยอะอยู่นะ ขั้นก็น่าจะเป็นขั้น1 ปีที่แล้วนะครับ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าขั้นอะไรนะ ก็ดูเองก็แล้วกันนะครับผมก็จะโชว์ภาพเก่าที่ผมไปแคปมาในช่องสำรองให้นะครับ ทุกคน ID นี้ก็ไม่ได้ตึงนะครับทุกคนก็ เอาไปเล่นกันดูกันแล้วกันนะครับถ้าอยากได้ก็ ID ก็ตามนี้นะครับผมสำหรับเพราะว่าผมล็อกอินด้วย ID นะก็เลยแบบ รหัสมันน่าจะเป็น UID เนี่ย นะครับทุกคนก็ไปเล่นกันได้ก็ไม่ได้ตึงนะ แต่ก็ถือว่าเล่นได้นะ ก็เป็น ID ที่ผมมี ID หลาย ID อยู่ที่จะเอามาแกะนะครับแต่คือผมจำ UID ไม่ได้เว้ยเพราะว่า ผมไปหาในช่องสำรองของผมแต่คือช่องสำรองของผมไม่ได้ถ่าย UID ไว้ก็เลย เอามาแกะแค่ ID หนึ่งนะครับ ตามคำขอคนดูนั่นเองที่บอกว่า เอาแกะ UID Free Fire หน่อยแกะ ID Free Fire หน่อยก็เลยมาแกะนะครับทุกคน คลิปนี้ก็สั้นๆกันแล้วกันนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ